สวัสดีครับพบกับ Not AutoLiftTech ครับผมคลิปนี้เราอยู่กับ Majesty สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ถามมาว่าเฮ้ยเบาะสามที่นั่งอ่ะอยากให้เหลือสองที่นั่งได้ไหมในแถวสอง จัดให้แล้วครับคลิปนี้มาดูกันว่าเฮ้ยเป็นยังไงแทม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 นี่เบาะเดิมเลยนะครับ แต่ว่าเอาตรงกลางออกนะตอนนี้นี่เป็นไงอ่ะ นั่งขึ้นมาปุ๊บ นี่แล้วก็เดินเข้าออกข้างหลังได้แล้วนี่ตอนนี้ฮึบฮึบเป็นไง โอ้โหง่ายๆเลยนะครับนะอ่าทีนี้ก็ นั่งเป็นแบบ วี ไอ พี แล้วเอาแขนลงมาอ่ะ เดิมๆนะจะมีที่เท้าแขนข้างเดียวนะครับนี่เราใส่ข้างหนึ่งไปแล้วนี่ตรงนี้นี่ลงมาครับนี่ทั้งซ้ายและขวานะครับเราจัดให้เลยแบบนี้ นี่ ชึบ ชึบนี่แล้วด้านนี้เหมือนกันนะครับจัดให้เรียบร้อยนะครับโอ้โหโอเคเลยเนี่ยกลายเป็น วี ไอ พี เลยเหมือนตัวที่แล้วเลยแต่แต่ไม่มีไฟฟ้านะแต่ว่าเนี่ยตรงนี้มันเดินเข้าออกสบายมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ต้องการใครที่ต้องการมีไลฟ์สไตล์แบบแต่งแบบนี้นะครับแบบ น้อยผมว่าตรงกลางมันนั่งได้ยากอ่ะแบบนี้โอเคเลยนั่งสบายเลยแบบ มาจัดได้เลยที่ AUTO LIFT TECH นะครับเราจัดการให้เรียบร้อยแล้วครับสองพันยี่สิบสี่จัดให้เบาะ วี ไอ พี เอาตรงกลางออกนะครับ ไป